ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนไม่เอาเอลซุไม่เอาเอลซุเอลซุอีกแล้วเอ้า ให้พี่ได้กล่าวสวัสดีน้องๆก่อนไหม ไม่เราไม่เอาเอลซุ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Gorroainor ก็วันนี้ก็อยู่กับ ชักหน้า หรือช้างผู้น่ารักน่ารักตรงไหนวะพี่ โหมันดุร้ายก็ดุร้าย ใครบอกว่าชักหน้าดุร้าย ชักหน้าเป็นช้างผู้น่ารักต่างหาก ไม่เอาเอลซุเราไม่เอาโอ้ตั้งแต่ต้นเกมเขาก็บอกว่าเขาไม่เอาเอลซุไม่เอาเอลซุเอลซุมาทำไม
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เอาก็อยากเล่นไง วายเอลซุใครเล่นน่ะ ไว้ตายแล้วเอลซุ เดี๋ยวจะยิงแม่นๆให้ดู
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ชักหน้าไว้ใจได้เหรอ ก็ตอนแรกกะว่าจะเล่นแบบ carry สักหน่อย แต่ว่า คือมันมีการกลับกันนะเพราะเราเห็นว่าเขาเล่น carry บ่อยเราก็เลยให้กดให้เขาเล่น carry ปรากฏว่า เขาก็เล่นนั่นแหละ แต่เขาก็จับเอลสูมา จังหวะนี้ชักหน้าขอบวกก่อนชักหน้าไม่ไหวเฮ้ยพี่ใจเย็นพี่ แล้วชักหน้ามันทำอะไรได้วะพี่ เอามาแก้แก๊กไงน้องเอ้ย ใช่เหรอพี่ชาย ผมว่าไม่ใช่นะ มันแปลกๆเถอะนะเชื่อพี่เถอะนะ ชักหน้าผิดอะไร ชักหน้าก็แค่เป็นช้างผู้น่ารัก แต่เสียงเนี่ยไม่น่ารักเลย มันก็เป็นธรรมดาของเสียงชักหน้าอยู่แล้วนี่ ฟ้า ฟ้า ฟ้าตอนแฟ้นี่มันน่ารักนะพี่ ก็อย่างว่าแหละอย่าไปว่าชักหน้าเลยแฟ้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
พ่นน้ำนั่นแฟ้ แฟ้ เอลสุมาสิเรามาช่วยกันพ่นน้ำแฟ้ แฟ้ แฟ้ ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันแฟ้ตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตา หางยาวแต่มันไม่มีหางนะพี่ ใครบอกไม่มีหางดูดีๆ เห็นแล้วเห็นแล้วนึกว่ามันไม่มีหางแต่ช้างอะไรยืนสองขาพี่
โจมตี
เอ้ยมันคือช้างในตำนาน เฮ้ยพวกเองนี่ก็ถามเยอะจังเอ็นโซ เกียง ฟาบาทโอ้โห ขอโทษครับพี่ผมโดนฟอริติโนลำ เอ็นโซเอาเรื่องอยู่นะในเกมเนี้ยทุกคน จะบอกว่าเอ็นโซแบกจัดๆเลย ค่าดอกกระจายมาหรือยังชักนะ เจ๊ใจเย็นเจ๊ผมยังไม่ได้จ่ายนี่ไง รู้จักโซ่ของเอนโซไหมโซ่เอนโซโซ่เอนโซอ่ะ โอ้โหเอนโซเอาจัดๆเลยว่ะทุกคน โอ้เจ๊ยุ้ยของถอยก่อนเจ๊ยังไม่อยากโดนโซ่ของเอนโซ ดีแล้วเนี่ย โอ้ยดีนะที่ไปอยู่กับฝั่งเราเนี่ยถ้าเกิดว่าโซ่มันควงมาหาเราเลยชิบหายเลยนะ เจ๊ยุ้ยฝากไว้ก่อน จ่ายค่าดอกมาหรือยังจ๊ะ ตุ้ง headshot ยิงไม่โดนอ่ะพี่ เฮ้ยก็บอกว่าไม่เอาเอลสุไม่เอาเอลสุก็ยังจะเอามาก่อนเราอยากเล่นอ่ะ ตามสบายพี่ไม่ว่าอะไรป้องโอ้โห เอลสุจ่ายค่าดอกมาหรือยัง ยังครับเจ๊ขอโทษครับเจ๊ ชักหน้าเพิ่มเลือดให้ จ่ายค่าดอกมาซะดีๆชักหน้า แม่นี่ไงบอกแล้วว่าจ่ายค่าดอกมาไม่ฟังฉันเลย โอ้ยถ้าจะมากันขนาดนี้ ก็เก็บชักหน้าไปเถอะชักหน้าเองก็ไม่น่าจะไหว บอกแล้วอย่าเอาเอลสูมาเห็นไหมน่ะมันซูมยิงอย่างเดียวเลย พี่ผมขอโทษผม ตั้งใจว่า ผมจะซูมยิงอย่างเดียว อ้าวเอนโซควงโซ่ไปเก็บฟลอเรนติโน ลำไม่ทันได้เกิดเลย โดนสเละเทะเลย ดึงวิญญาณแล้วมันก็ดึงวิญญาณแฟ้ ดึงวิญญาณจริงๆนั่นแหละ ดึงลมไม่ว่า
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
มันไม่มีล้างแล้วหรอกมันมีอันนี้นี่นะ เรียบร้อยอย่างเงี้ย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ช้างอะไรยืนสองขา ก็ช้างตัวนี้ไง ช้างตัวนี้เนี่ยแหละ ดึงวิญญาณโดนเต็มๆวิญญาณใครไม่รู้ไฮยาเตะลำโกโก้ แล้วก็โดน โดนใคร โดนเด็กช่างเก็บรู้จักหรือเปล่าเด็กช่างอ่ะเด็กช่างอ่ะ ป้อง ไม่โดน ยิงยังไงให้ไม่โดนวะฮะ
รวมตัว
เอ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อะไรนะอะไรนะ จะบอกว่าเก็บไว้ก่อนตัวเนี้ย จะพิมพ์อย่างนี้ใช่ไหมพี่ เอ้ยก็ตั้งใจจะพิมพ์แบบนั้นแหละน้องเอ้ย แต่ว่า มันพิมพ์ไม่ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ป้อมเลน
โอ้ย
ถูกโจมตี
โอ้ยขออภัยทุกคนเวลาทำเสียงชักหน้าแหบๆนี่มันเจ็บคอนะเกิน พี่ก็อย่าฝืนทำ พูดเองเออเองนะอย่าให้ได้ทำนะ ชักหน้าเสียงนะ ไม่พูด โอ้พี่เสียงเดิมเถอะผมว่า เห็นไหมบอกแล้วยายทำ shutdown สวยไหมล่ะเป็นไงล่ะเอนโซควงโซ่มาแต่ไกล ไม่เอนโซเก็บเจ๊ยุ้ย เจ๊ยุ้ยฝากดอกไว้ก่อนจอเอนโซจะเอาแล้วป้อง headshot เป็นไงล่ะผมยิงโดนหรือยังเห็นไหม เห็นไหมเอลสูยิงโดน นี่ควงโซ่จับนี่ดึงถึงวิญญาณมัน ดึงถึง มาให้ดึงซะดีๆเอนโซมาแล้ววะ ฟอเรนขอถอยก่อนไม่ทันแล้วโดนถึงวิญญาณเรียบร้อย ชักหน้ากดเพิ่มเลือดให้ ขอบคุณชักหน้า เดี๋ยวจะเก็บให้อย่างงามๆเราต้องการชัยชนะตานี้ เดี๋ยวเราจัดให้อย่างสวยเลย ถ้าเราเกิดนะ มันก็ต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เอนโซ แม่ตอนมันพ่นน้ำทำไมมันเสียงมันน่ารักแต่ทำไมตอนมันพูดเสียงมันเข้มจังวะพี่ บทบาทมันเป็นแบบนี้จะให้พี่ทำยังไงล่ะ พี่ก็ลองเอาเสียงน่ารักอีกทีสิ ได้เลยเดี๋ยวจัดให้มาแล้วชัดหน้ามาแล้วนี่พ่นน้ำเปิดอติล้าง skill ทุกอย่าง เอ้ยเอนโซควงโซ่มาแล้ววายพวกเราถอยมันควงโซ่มาแล้ววายถอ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 ยโอ้โหฮายาเตะโดนเรียบร้อย แกรกขอโทษแกรกไม่ได้ตั้งใจแกรกโดนเหรอเรียบร้อย เป็นไงล่ะโซ่เอนโซเป็นยังไงรุนแรงแค่ไหนดูไว้ เรียบร้อยควาดคิวด้วยโอ้โห เก็บหมดเรียบทุกตัว นี่แน่ นี่แน่นี่ ยิงเข้าไป ชักหน้าก็บอกว่ายิงเข้าไปยิงเข้าไป เอาหมดทุกอย่างฉันหน้าไม่เคยให้เหลืออะไรไว้ มาแล้วแฟ ไอ้ต้นเสียงมันพ่นน้ำมันน่ารักจังเลยทำไมตอนมันยิงมันกลายไปอีกตัวหนึ่งวะ ไม่ได้ไม่ได้ชักหน้าจะต้อง จัดการทุกๆอย่างให้จบเจ๊ยุ้ยมาให้ผมสดีดีเจ๊ยุ้ยนี่เห็นไหมดีเจนุ้ยดึงเข้ามาไอ้ดีเจนุ้ยจัดการให้หมดเลยเดี๋ยวดีเจนุ้ยจัดให้เดี๋ยว ไปส่งดีเจนุ้ยตอนไหนเนี่ย นานแล้วไม่รู้โอ้โห เอนโซควงโซ่มาเป็นดีเจนุ้ยเรียบร้อย ดึงวิญญาณดึงโดนด้วยไอ้ แกรกดึงวิญญาณว่ะ ไม่ได้ดึงวิญญาณนะเมื่อกี้ดึงโดนเต็มๆเลย เอนโซก็เอาจัดเลย บอกแล้วเดี๋ยวเราจัดให้ เชื่อแล้วว่าจะจัดให้ เอนโซขอสักตัวให้เราได้ไหม
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ฮะ เราขอสักตัวได้ไหมใครมาขอตอนนี้วะ เอลสูไงเอลสูขอสักตัวได้ไหมเอนโซ ก็เอาไปแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ ยังไม่ได้เลยโอ้ยลัดไปเห็นเห็นนี่บอกไม่ได้ โอ้ย เฟ้พ่นน้ำไปเอ้ยพี่ขอร้องเสียงเมื่อกี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮ้ยเราก็พูดผิดพ่นน้ำเฟ้ เฮ้ยมาสิ มาสิแกรกเราต้องจัด จ่ายค่าห้องหรือยังจ๊ะ ค่าดอกอะจ่ายหรือยังนี่แน่ รู้จักหรือเปล่าค่าดอก แล้วรู้จักเด็กช่างย้อนเวลาไหม เดี๋ยวได้ตายแน่เจยุ้ย นี่เจยุ้ยไม่เคยกลัว โอ้ยเด็กช่างย้อนเวลา ทำไมอยู่ๆมันก็ย้อนเวลากลับไปเพื่อจะเอาเลือดมันเฉยเลย ป้อง headshot นี่โดนแล้วไง เป็นไงเอลสุโดนแล้วนะเห็นไหมบอกแล้วว่าเอลสุยิงโดน ตายว้าย
โจมตี
เอลสุนั่นแน่ใจนะว่าเสียงเอลสุ แน่นอนเมื่อกี้เสียงเอลสุ ทำไมแปลกๆไม่ใช่เอลสุตอนนี้เป็นช้างง่าแพ้พวกนะว่าช้างอาละวาดจ้า มันผิดตรงไหนไอ้เป็นเอลสูมันผิดตรงไหนมันผิดมากเลยหรือไง ผิดตรงไหนเป็นเอลสูแล้วมันผิดตรงไหน ผิดทุกตรง รู้จักเลย ซุ่มยิงอย่างเดียวภูมิธรรมดาก็มีมันจะยิงทำไมซูมอะไรนักหนาซูมมัน เอาแป๊ดไปซะซูมวันค่ำ ซูมวันยังค่ำเลย มันไม่เคยช่วยใครได้เลยเอลสุเนี่ย ป้อง นะ จะซูมหาอะไรล่ะเนาะ ก็ผมชอบยิงอย่างเงี้ยทำไมอ่ะก็ชอบยิงอย่างเงี้ย ตายตาย เอลสุ ไปเป็นศพซะ ไม่เอลสุไม่มีทางเป็นศพ โอ้ยเดี๋ยวก็โดนเมนเอลสุเขาเล่นหรอก <laughs> คนนี้เขาเมนเอลสุ เฮ้ยจ้ะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นมันมีการกัดนิดหน่อยนะเพื่อนๆขอโทษที
ระวังพุ่มไม้ด้วย
กระตุกอะไรอ๋อพอดีมีคน แจ้งรายงานมาว่า มีปัญหากับฟอร์เรน เฮ้ยเจ้าเชียวเชียวโอ้ยลำไม่ทันอะไรเลยอะโดนกระทืบเละซะแล้ว มา มันควงโซ่มาแล้วเจ๊ ไป เป็นไงนะเจ๊เด็กช่างดึงวิญญาณแล้วก็ดูดได้เอ้าโหโดนโอ้ย เละเลยงานนี้โอ้ยขออภัยทุกคน บอกแล้ว ว่าอย่ามายุ่งกับชักหน้า เฮ้ยจ้า ผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจผมอุตส่าห์เดินทางมาไกล ก็กลายเป็นศพไปซะ ไอ้ยะเตะลำโกโก้โกโก้วา ไม่ทันละโกโกวาแตกไปก่อน และนี่ก็คือ ชัยชนะของชักหน้าและเกมนี้มีเอลสุไปเพื่ออะไรวะ อย่าว่าสิอย่างน้อยเอลสุมันก็ยิงได้ ยิงโดนด้วย เจ็บชิบเลย หมายถึงฝ่ายเขาเนี่ยนะฝ่ายเราเนี่ยแหละเจ็บ เออใช่ฝ่ายเราเนี่ยแหละที่เจ็บ โอ้ยเหนื่อยชิบหายเลยเหนื่อยเหนื่อย โอเค และเกมนี้ก็เป็นเกมที่แสนจะเหนื่อยแสนจะลำบากอีกเกมหนึ่ง แต่ก็ได้รับชัยชนะมาใครแบก เอนโซแบกอย่างหนักเห็นไหมผมบอกแล้วไว้ใจผมได้เลย ดีเจนุ้ยเนี่ยนะ เขาเกิดแล้วดีเจนุ้ยเกิด สุดๆเลยพี่ โอ้ยผมบังใจสุดๆเลยผมเห็นดีเจนุ้ยเกิดโอ้โหเขาควงโซ่มาตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด แล้วตีเข้าไปแล้วก็ชัยชนะ อู้ยังไงถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชอบนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม